เคยเป็นข้าราชการครูแล้วก็หลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ยครับท่านบอกว่าสอนหนังสือเนี่ยไม่ยากหรอกแต่สอนคนให้เป็นคนดีเนี่ยเอาเรื่องอยู่
จากครูผู้มีความรู้ความสามารถลูกศิษย์มากมาย นับหน้าถือตา แต่ทำไมจึงเลือกเส้นทางธรรม แทนที่จะสอนหนังสือต่อ
หลวงพี่ชื่อพระสุริยาชินวังโส พระนวกา3กำลังศึกษา DOU ปีแรกจ้ะ หลวงพี่เองเคยเป็นข้าราชการครูแล้วก็เข้าวัดตั้งแต่ปี 2537 แล้วอยู่โรงเรียนก็เนื่องจากเราเป็นครูเนาะได้ฟังคำสอนของหลวงพ่อท่านหลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ยครับท่านบอกว่าสอนหนังสือเนี่ยไม่ยากหรอกแต่สอนคนให้เป็นคนดีเนี่ยเอาเรื่องอยู่จุดใหญ่ก็คือเราจะต้องทำตัวให้เป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีกับนักเรียนคือทุกอย่างที่คุณครูทำอยู่ในสายตาของนักเรียนตลอดหลวงพี่ว่ามีคล้ายๆกันอยู่หนึ่งก็คือยังมีทิฏฐิมานะคือมีความถือตัวอยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ทิฏฐิที่ติดตามมามากที่สุดเนื่องจากความเป็นครูเนาะเรามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะก็อย่างที่ว่าก็คือเรื่องการถือตัวนี่ครับจะค่อนข้างมากกว่าเรื่องอื่นแต่พอมาได้มาบวชเป็นพระหลังจากที่เกษียณราชการแล้วเนี่ยครับแล้วก็ได้รับคำแนะนำจากพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงแล้วก็ หลวงพ่อท่านด้วยก็ยิ่งมีความรู้สึกมั่นอกมั่นใจเพราะว่าการฝึกตรงนี้มันส่งผลเรื่องการปฏิบัติธรรมของเราการนั่งสมาธิของเราคือทำให้ใจของเราเนี่ย ละเอียดประณีตแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้น เพราะฉะนั้นที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีมากก็คือเรื่องการลดทิฏฐิมานะด้วยการใช้ UG5 ของหลวงพ่อท่านเนี่ยครับของหลวงพ่อทัตตชีโวเนี่ยครับมีพระที่อยู่ใกล้ๆท่านบอกว่าพอเจอหน้าหลวงพ่อปุ๊บท่านจะชอบถามบอกว่าล้างห้องน้ำหรือยังวะอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้เองล้างห้องน้ำหรือยังวะเจอเมื่อไหร่ท่านก็ถาม พระท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่า ท่านเองก็ กังวลว่าวันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นท่านเองก็เลยต้องหันกลับมาดูตัวเองแล้วก็วันหลังท่านก็เลยแบบรีบทำอันนี้ให้เสร็จก่อนเลยเรียกว่าพร้อมที่จะตอบคำถามหลวงพ่อพอเจอปุ๊บก็รีบรายงานก่อนที่ท่านจะถาม หลวงพี่ก็เลยเอาตรงจุดนี้ครับลองมาฝึกตัวเองดูบ้างห้องน้ำส่วนตัวเราก็ล้วงทำได้แบบไม่ติดขัดใจอยู่แล้วแต่ว่าห้องน้ำที่เป็นส่วนกลาง ตรงนี้มันทำให้เราต้องใช้ใจต้องใช้พลังมากขึ้นใช่ไหมครับก็ลองฝึกทำดูปรากฏว่าใจเรามันสบายมากขึ้นแล้วที่ชอบมากก็คือเวลาเรานั่งสมาธิใจเรามันจะสงบได้เร็วมาก
พอมาบวชแล้ว ท่านได้รู้จักมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ที่นั่นเอง ท่านก็ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า วัฒนธรรมชาวพุทธ หนังสือเล่มนี้ทำให้เปิดมุมมองใหม่ ได้เรียนรู้ว่าการเป็นชาวพุทธที่แท้จริงคืออะไร
ส่วนตัวชอบหลายวิชานะแต่ว่าที่ชอบมากเป็นพิเศษก็คือวัฒนธรรมชาวพุทธก็คือได้ฝึกนิสัยตัวเองเพราะฉะนั้นบทแรกที่ได้เจอในวัฒนธรรมชาวพุทธก็คือการฝึกนิสัยเลยเพราะฉะนั้นก็จะเอาวิชาที่ได้รับเล่าเรียนจาก DOU โดยเฉพาะวัฒนธรรมชาวพุทธเนี่ยครับไปพัฒนาตัวเองก่อนเลยพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนี่คือเป็นวิชาของทุกๆคนก็ว่าได้นะครับพระก็มีเวลาฝึกมากหน่อยญาติโยมอาจจะ ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพเยอะอยู่เวลามันน้อยแต่ว่าก็ฝึกๆไปเถิดเนาะบ้านเราจะน่าอยู่พอบ้านเราน่าอยู่คนในบ้านก็จะสามัคคีมากขึ้นสุขภาพเราจะแข็งแรงเพราะมันมีความสะอาดอยู่ในนั้นอยู่แล้วสรุปว่าวิชานี้ใช้ได้กับทุกคนจะไม่ใช่เฉพาะพระใครมาศึกษาทำเถอะ DOU ไม่ใช่หนังสือที่ท่านแต่งขึ้นมาแต่เป็นข้อมูลที่ท่านย่อยมาจากพระไตรปิฎกทั้งหมดเลย มาย่อยให้อ่านง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มันทำได้จริงได้ผลดีจริงมีความสุขจริงเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญญาติโยมเนาะหรือคณะสงฆ์ทั้งหลายนะครับมาศึกษานะครับมาศึกษาแล้วก็ค่อยๆศึกษาไปก็ได้ครับศึกษาไปปฏิบัติไปแล้ววันหนึ่งที่อยู่ของเราเนี่ยครับจะสะอาดมาก ที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองนะครับทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นพระเป็นโยม ก็จะได้ปฏิบัติตามหลักวัฒนธรรมชาวพุทธนี่ครับแล้วจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็นั่งสมาธิได้ดีเข้าถึงธรรมได้ง่ายจ้ะเชิญชวนทุกคนเนาะเจริญพร
การบวชและได้มาเรียนรู้คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียทำให้ชีวิตครูคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปมาก มานะทิฏฐิที่ติดตัวมาลดลงเป็นอย่างมาก เวลานั่งสมาธิก็นิ่งได้ไว ทำใจหยุด ทำใจนิ่งได้ง่ายด้วยการฝึกผ่านหนังสือวัฒนธรรมชาวพุทธ การบวชคือการเริ่มต้นใหม่ในรูปแบบอีกชีวิตหนึ่ง ที่จะนำไปสู่จุดจบที่งดงาม นั่นคือเส้นทางมรรคผลนิพพาน พระสุริยา ชินวังโส นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ปีที่ 1